น้อยแม่พานบุญมาอาปนอมบุญมาได้มาร่วมบริจาคในครั้งนี้อีกห้าแก้วปตาเรือแก้วปใจแม่หมาย ชูชาตินักปราชญ์ที่ตามมาก็มีนางพรพันธ์ พันพรนามวง ร้อยบาทนะครับขอขอกราบอนุโมทนาสาธุการ กับเจ้าคณะสถาที่ได้มาร่วมบริจาคไว้นี่นะครับเพื่ออุทิศไว้ตามมาก็มีแม่ตะนองเรือบุญ ได้อุทิศถวายทานไว้กับตนกับตัวนะครับและได้อุทิศไปหาครับต่อวิตันเจ้ากรรมนายเวรต่อเกิดไม่เกิดผู้แทนยาแทนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แล้วติดตามมาก็มีแม่ตอนชำนาญรอนะครับพร้อมด้วยลูกหลานทุกคน อีกหนึ่งร้อยบาทก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุการกับเจ้าคณะสถาถวายทานไว้กับตนกับตัว
ขออนุโมทนาบุญต่อ
ในภายภาคหน้านะครับที่จะตุ้ใจในครั้งนี้เหลืออีกหนึ่งร้อยบาทนายติ
พระศรัทธาทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน ที่ได้มาสุขภละ ไปตลอดกาลนาน
วิชัยโยก็ครอบครัวเพื่อที่จะอุทิศถวายทานไปหาอย่าง
เอวังโหนตุยาวาระหันเพื่อจะทำบุญ
ปัญญาอาจารย์นภพรปัญญานายณรงค์วิชัยโน
เนื่องในวันพญาวัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พ่อบุตรนะครับนายคุงที่ตามมาก็มีนางสาวดวงใจแสงตู้
ก็ ก็หมายมีศรัทธาแม่คำปัน
ได้อุทิศถวายทานไปหายังแม่บุญศรีนักเราที่ตามมาก็มี
ช่างคำพร้อมด้วยลูกหลานพ่อน้อยจืน แม่ไหล
อาชีพและน้องสีนายได้อุทิศไปหาพ่อเต้าแม่นิ้วร้อยบาท
ช่างคำพ่ออนันต์ช่างคำพ่อหวานแม่ติ๊กทั้งนั้น ก็หมายมี ศรัทธา
นาเมืองนะครับได้อุทิศไปหายังพ่อนอแม่ตอนนาเมืองครั้งนี้อีกห้าสิบบาท เราติดตามมาก็มีเจ้าคณะสถา พ่อด้วยแม่ธรณีเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร จะตุปัจจัยใน ติดตามมาก็มีพ่อแสวงแม่กองแก้วพ่อแม่ลูกหลานทุกคนน้อย คำพองนะครับในกีรเดชศรีใจได้อุทิศหายังก่อนร่วม ในวันพญาวันในวันนี้นะครับก็มีนางพัฒนาศรียอดนะครับเพื่อที่จะอุทิศไว้อีกหนึ่งร้อยบาทแล้วที่ตามมาก็มี นายแหลมนางบัวผันจึงพิลมนะครับได้อุทิศยังปวิยาแม่แก้วพรหมเสก นายสุพยาพรหมเสกก็น้อยแก้วมาเจ้าคณะสถาทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมบริจาคในครั้งนี้ ในความแรงของตา เราก็บูชาเป็นเป็นใจมา ตอนนี้ก็อุทิศในเวรเป็นร่วมบริจาคบารมีกันในวันนี้ เหลืออีกทุกใจอีกห้าสิบบาท ที่ บาท ที่ตามมาก็มีนาย ตา ครับ น้อยมาร่วมบริจาคตอนไม่เล็กสีใจ ตามมาก็มีนายบุญรินทร์โมพิสา ดู ดูด้วยประมาณดู ดูน้ำโบราณ ไป นายเขียน ลงเงินนะครับที่ นะครับถึงจะทุกใจในวันนี้เหลืออี ร้อยบาทรับที่ตามมามี เจ้าวัดสุธานายนายนางเดินหนึ่งบาท นะครับในหนึ่งร้อยบาทไม่ตามคนห้อยไม่สาธุรับติดตามมามี นางบรรทุกคุณงามเป็นอุทิศ ทางเวลาจะเกิดนายเวรเกิดเกิดขอให้โชคดีนะครับมีจตุปัจจัย